สี่สามพี่รู้จักปตทไหม
รู้จักค่ะ
เราเกี่ยวข้องอะไรกับปตทใส่ได้อยู่
เอาตอนนี้สายแก๊สของปตทจ้ะ
เดี๋ยว
ทำไมใช้เหรอน้องพอดีว่าพี่ตอนตอนที่ตอนที่เขา เขาแก๊สจะขึ้นราคาใช่ปะ แล้วก่อนหน้านี้พี่ใช้มาก่อนแล้วแล้วความรู้สึกว่าเขามีระบบอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า ดูแล้วเหมือนจะปลอดภัยสำหรับเราใช่และอีกอย่างหนึ่งคือเรา ช่วงที่แก๊สขึ้นราคาเนี่ยเราก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็ ลงทะเบียนร่วมกับเขาและได้ราคาที่ลดจากปกตินิดนึงใช่
อ๋อได้ลดลง แล้วถ้าพี่มีอำนาจในปตทเนี่ยพี่จะปรับอะไร ถ้าพี่เป็นเจ้าของมีอำนาจในปตท
หมูหวานจ้ะ
มีอำนาจเหรอ ก็จะปรับราคาลง ลงกว่านี้ลงกว่าเดิมเพราะว่ามันมันก็เดือดร้อนทำให้ ชาวบ้านทั่วไปที่แบบว่าไม่ ไม่ค่อยมีเงินเดือนสูงมากชาวบ้านทั่วไปก็สามารถซื้อใช้ได้เพราะว่าปกติราคาตอนนี้ราคามันจะสูงอยู่อะค่ะ
แล้วได้ฝากถึงปตท ไอ้ฝากถึงปตทจะบอกอะไรเขามั้ง
จะบอกอะไรอยากจะบอกว่า อยากให้ลดราคาลดราคาให้สำหรับแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนิดหนึ่งจ้ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>